สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mark ทรี Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนั่นเองก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับ โอ้ยถอนหายใจออกมาแรงๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ตลาดเซ็ตเนี่ยร่วงมาถึง ยี่สิบเอ็ด จุดเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะแรงนะตอบสนองกับ มีข่าวเยอะแยะมากมายนะครับทำให้ ทำให้ นักลงทุนเกิดความกังวลนะครับว่า โควิดระลอกถัดมาเนี่ยไอตัวโอไมครอนเนี่ยมันจะมันจะแบบ มันจะบูมขึ้นมาเนาะทำให้ นักลงทุนหลายๆคน ไม่กล้าที่จะลงทุนนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่เขา ทำตามแผนที่วางไว้แล้วก็เลือกที่จะลงทุนกับหุ้นที่เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับดังนั้นการที่เพื่อนๆนะครับได้เข้ามารับชม ในช่องของมานะครับก็ ถือว่าจะมีหุ้นบางตัวนะครับที่ได้อานิสงส์ก็จะมีบางตัวที่เราต้องปล่อยออกไปนะครับเพราะว่าหนึ่งคือทรงของเขาไม่ได้ นะครับดังนั้นเราก็ไม่ควรที่จะฝืนนะครับ เพื่อที่หนึ่งคือเวลาหุ้นเขากลับตัวครับเราก็จะได้ไม่เจ็บหนัก หมายความว่า อ่ะสมมุตินะครับวันนี้หุ้นอยู่ที่สิบบาท อ่ะและตลาดเซ็ตติดลบลงมาเยอะมากเลยทำให้ตลาดร่วงลงมาถึงหุ้นเราจนเหลือห้าบาทนะครับแต่เรายังไม่ยอมขายนะยังไม่ยอมคัดเพราะเพราะคิดว่าเรายังขาดทุนอยู่ จนสุดท้ายครับหุ้นเด้งกลับมาที่เจ็ดบาทนะครับเราก็ยังไม่ขายเพราะเรารออยู่นะครับ เหมือนกับเราติดดอยอยู่นั่นแหละนะครับสุดท้ายเนี่ยผลที่เกิดขึ้นคือหุ้นก็เด้งกลับลงไปที่ห้าบาทแล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นเป็นปีนะครับทำให้เรา ม้ามองว่ามันเป็นการเสียโอกาสอะ คือตราบตราบใดที่เรายังติดหุ้นตัวนี้อยู่เราก็ไม่มีทางที่จะเอาเงินสดออกไปหมุนใส่หุ้นตัวอื่นได้ถูกไหมครับ เพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นรายย่อยนะครับถ้าจะรอกินปันผลม้ามองว่า อ่ะสำหรับคนที่ทุนเยอะอันนี้ม้าไม่ไม่ได้ติดตรงนี้นะก็คือทุกคนก็ได้ตามตามยอดปันผลอะไรนู่นนี่นั่นไปแต่สำหรับคนที่ทุนน้อยครับถ้า กระแสเงินสดมันหมุนไม่เร็วอ่ะมันจะทำให้ ผลประกอบการหรือว่าผลกำไรที่เราจะได้ในแต่ละปีอ่ะมันจะลดลงไปด้วยนะครับก็สุดท้ายก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเราเป็นนักลงทุนประเภทไหนนะก็เลือก ตามสิ่งที่เราชอบเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าอย่างที่บอกนะครับตลาดเซ็ต ยืนลงมาอยู่ตรงช่วงนี้แล้วนะ อ่ะมาร์คตีกรอบไว้เนี่ยเห็นเห็นชัดไหมครับว่า มาคิดว่าน่าจะลงมาถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้ นะครับ เพราะตอนนี้มันเป็นกลับตัวขาลงค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ แต่เชื่อว่าน่าจะมีการเด้งขึ้นมาให้เราเล่นๆสักนิดนึงนะ ถ้าลงอย่างนี้ต่อไปก็ เศรษฐกิจคงย่ำแย่ครับ ถ้าลงแบบนี้ ก็ไม่ว่ากัน อ่ะ ทีนี้เรามาดูแบบทุกๆวันกันหน่อยนะ ว่ากลุ่มนักลงทุนกลุ่มไหนบ้างที่ทำผลประกอบการไปนะครับ ก็หลักๆเลยเนี่ยจะเห็นว่า สถาบันยังขายต่อเนื่องนะ นี้ตั้งผ่านมาเจ็ดคลิปแล้วนะเนี่ยยังขายไม่หยุดเลยนะครับ สถาบัน อ่าเขาเตรียมทำ performance เต็มที่เลยแหละ อันเนี้ยเห็นชัดนะครับ อ่าบลจ.พวกโบรกเกอร์ก็มีการขายนะครับ อันเนี้ย อ่าต่างประเทศ เอากับเขาด้วยนะครับ อาจจะขึ้นมาได้แป๊บหนึ่งสุดท้ายก็เทขายออกไปเนาะ แต่ที่หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นในประเทศนะครับ ก็คือรายย่อยแบบพวกเรานะครับ ก็ซัดเข้าไปเลยถึง หนึ่งหมื่นสามพัน คือพยายามดันเต็มที่แล้วนะ แต่ว่า มันสู้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าหนึ่งคือ หุ้นที่มีขนาดเล็ก ช่วงนี้ปรับตัวลงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ราคาถูกมาก มีหลายตัวราคาถูกมากนะครับ ก็ลองดูขนาดกลางเช่นเดียวกัน แต่ขนาดใหญ่ตอนนี้ปรับตัวถือว่าถ้าเป็นมุมมานะถือว่าน้อยมากอะลบแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าน้อยแต่ว่า เขาก็ทยอยลบทุกๆวันน่ะ มันก็บั่นทอนจิตใจของคนที่ถือถูกไหม ดังนั้นเวลาเราเล่นหุ้นนะครับ เราต้อง คือทำตามแผนที่เราวางไว้นะครับ ว่าเราเป็นนักลงทุนประเภทไหน ระยะกลางระยะสั้นระยะยาว แล้วก็หุ้นแต่ละตัวเขาก็จะมี วิธีการที่แตกต่างกันนั่นแหละเดี๋ยวเราไปลองดู อ่ะถ้างั้นเราไปดูหุ้นเมื่อวานกันก่อนนะครับ ว่าตัวไหนที่เรายังให้ไปต่อได้เนาะอ่ะตัวแรก ABM นะครับ ABM เนี่ยมามองว่ายังไปต่อนะ เหตุผลที่ยังให้ไปต่อเพราะว่า ทรงของเขาก็ยังไม่ถือว่าเสียอะไรมากนะครับ แนวต้านก็อยู่ที่ สองจุดเก้าแปด อันนี้มันก็ลดลงมาให้เหมือนกับมีช่องให้เราได้ทำการบ้านกันต่อ อันนี้มาสนใจแล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวถัดมานะครับ ก็ BBIK ตัวนี้ก็ ทรงคล้ายๆกับเกือบโดจิอะครับอ่าเกือบโดจิเนาะเปิดขึ้นไปกระโดดแล้วแหละ แต่สุดท้ายตอนตอนที่ตลาดเขาร่วงลงมาแรงก็ทิ้งลงมานะ ตอนนั้นลุ้นลุ้นนะครับ ไม่ได้ลุ้นให้ขึ้นนะ ลุ้นให้ลงนะครับ ลงมาเถอะนะ นักลงทุนรายย่อยอย่างเราอยากจะรับเขาแล้วนะ BBIK คือมันไปไกลแล้วอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็รออีกทีหนึ่งก็คือ ห้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เนี่ยเป็นแนวรับที่ให้ไว้เนาะก็ลองดูนะครับ รอเขาย่ออีกนิดนึงค่อยว่ากัน อ่ะ ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวอ่า ซี อาร์ ดี นะครับ ซี อาร์ ดี เนี่ยย่อลงมาแล้ว ตอนนี้อันเนี้ยถ้าถ้าเป็นทรงแบบเนี้ย ถือว่า น่าจะเป็นขาลง เอ้ยไม่ใช่พูดผิดขอโทษครับ ไม่ใช่ขาลงแต่ว่าน่าจะมีแรงขายออกมาต่อเนื่องนะ เหตุผลที่ม้ามองว่าจะมีแรงขายต่อเนื่องเพราะว่าหนึ่งคือแท่งข้างล่างครับมันปิดได้แบบเต็มมิดเลย เต็มมิดไม่พอหนึ่งคือมันปิดกลางแท่งใหญ่ ไอ้แบบเนี้ยส่วนมากอะถ้าเป็นวันถัดมาเนี่ยจะมีแรงขายทีนี้อ่าแนวรับก็ หนึ่งจุดสองศูนย์ ตัวนี้ลองดูแล้วกันนะครับ ลองเฝ้าได้นะ volume เข้าค่อนข้างโอเคเลย ตัวถัดมาครับตัว เอส ดี เอ็ม ตัวนี้ตอนลงมาถึงใครที่ได้ของพอมาก็ยินไม่รู้ว่าจะยินดีด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าคือเขาอะปรับตัวลงมาตรงถึงแนวรับมาร์คเฝ้าเฝ้าอยู่สองตัววันนี้ก็คือ S SMD กับตัว WinMed นะครับเฝ้าอยู่สองตัวแล้วก็ได้ของทั้งสองตัว ถือว่าแบบไม่รู้ว่าโชคดีหรือเปล่า รอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะก็ถ้าพรุ่งนี้ก็ขึ้นก็อ่ะ bye bye นะครับ แต่ว่าถ้าทรงแบบนี้นะครับ ก็แนวรับมายังให้ไป สิบสามจุดเจ็ด นะ คิดว่าน่าจะถึง แต่วันวันนี้เขาเลือกที่จะกลับไปยืนเนาะพรุ่งนี้น่าจะมีอะไรให้ให้ day trade ได้เล่นกันนะครับสำหรับตัวนี้น่าสนใจครับ ถือว่ารุ่งครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว WinMed นะครับ ตัว WinMed เนี่ยมาร์คให้แนวรับไว้ที่ หก บาทถูกไหมครับ แต่อย่างที่มาร์คบอกเนาะว่าตัว WinMed อะถ้าต่ำกว่า หก บาท ถือว่าน่าสนใจ มาร์คก็ตั้งไว้เล่นๆเลยครับ ก็คือประมาณ ห้าจุดแปด นะครับ เป็นไม้ที่หนึ่งเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกแนวรับมันมันหก หกจุดศูนย์ห้า ก็จริง แต่วันนี้เขาเลือกยืน หก บาทตั้งแต่เช้าอ่ะมาร์คจะให้ดูนะครับ ว่าเวลามาร์คเล่นอ่ะมาร์คจะดูยังไงนะอ่ะอันนี้จะเป็นช่วงเช้าที่เขาเปิดมานะครับ ช่วงเช้าที่เปิดมาจะเห็นว่าเขายืนอยู่ในทรงเนี้ย ดังนั้นต่อให้มันมายืนที่แนวรับของเราอ่ะ เราก็จะยังไม่รับถูกไหม เพราะว่าหนึ่งคือการที่ยืนแบบเนี้ยมันไม่มันไม่ส่งผลว่ามันจะกลับตัวหรืออะไรก็ตาม แต่แผนที่เราวางไว้อ่ะที่ม้าบอกถ้าใครที่ได้ดูคลิปอ่ะจะบอกว่า WinMed อ่ะให้มองที่ต่ำกว่า หก บาทนะครับ แล้วก็ลองดู พอต่ำกว่า หก บาทเนี่ยตอนย่อมาช็อตแรกเนี่ยมาก็ตั้งเลยนะครับ ตอนที่มาประมาณ ห้าจุดเก้าศูนย์ เนี่ยมาก็ตั้งไปเลย ห้าจุดแปดศูนย์ นะครับ สุดท้ายก็ match อ่ะ อันเนี้ยจะเป็นวิธีการเล่นของมาร์นะครับ ก็ถือว่าได้ของมาเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้แล้วกัน แต่ถ้าหลุด ห้าจุดหกห้า มาร์ก็ cut นะครับสำหรับตัว WinMed นะ อันนี้น่าสนใจแล้วนะครับ ตัวถัดมาวิภา วิภาเป็นไงบ้างนะครับ วิภาก็ลงมาในแท่งนี้แหละ อ่า โอ้โห เกือบจุด stop loss เลยนะครับ อันเนี้ยวิภาในมุมมองนะ ยังมองว่ายังมีโอกาสที่ยังยังจะไปต่อได้นะสำหรับตัววิภา แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่แล้วกัน ต้องเพราะว่าหนึ่งคือเขายังเลือกที่จะเป็น sideway อยู่นะครับ แล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ ที่เขาเลือกยืนตรงกรอบเนี้ย เส้นเนี้ยอ่าเดี๋ยวถ้าไปดูใน time frame ย่อยอ่ะถึงจะเห็นนะครับอ่ะ time frame ย่อย frame เนี้ยจะเห็นว่าเขาหลุดเส้นสองร้อยมานะ หลุดเส้นสองร้อยแต่ว่าเขาพยายามที่จะยืนบนเส้นห้าสิบแต่ว่ามันมันไม่ไหวอ่ะอ่ะพอมันไม่ไหวอย่างนี้ก็ ก็อาจจะมีแรงขายแหละเป็นปกติเนาะสัญญาณมันไม่ค่อยดีอะครับ ตัววิภาเนี่ยใครที่ได้ของไปก็ถ้าเกิด สองจุดหนึ่งแปด แนะนำให้คัด ไม่งั้นจะมีการมีแรงขายออกมาค่อนข้างเยอะนะ ลองดูนะครับ sideway ใหญ่เลย ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ F Smart เป็นไงบ้างนะครับ F Smart F Smart ก็มายืนที่แนวรับแล้วไปดูก่อน วันนี้ไม่ได้ดูเลยครับสำหรับ F Smart โอเค ถ้าแบบเนี้ยพรุ่งนี้น่าจะมีแรงย่อลงมาต่อนะสำหรับตัว F Smart นะครับ แนวรับตรงนี้แหละครับ หนึ่งจุดสิบสองจุดห้า นะครับ เป็นแนวรับถ้า stop loss หลุด สิบสอง บาทก็ควรคัดไปก่อนนะ น่าสนใจครับ F Smart ตัวถัดมานะครับ ซี เอช จี ซี เอช จี เนี่ยเขาเลือก คือจะบอกว่าทรงจะกลับตัวนี้ก็ยังยังพูดไม่ได้เต็มปาก แต่ว่ามีแรงซื้อแล้วกัน คิดว่าแรงซื้อมาน่าจะมาในช่วงเย็น อ่ะ ถูกครับ อ่ะ เนี่ยดูช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าก็เปิดขึ้นมา ถือว่าค่อนข้างดีนะ ตัว ซี เอช จี นะ สุดท้ายเด้งกลับขึ้นไปตอนนี้ถ้าเป็นบางคนเนี่ย day trade เขาเขาปล่อยไปแล้วเนาะ สุดท้ายก็เด้งกลับลงมานะครับ ก็มายืนที่ประมาณ สามจุดแปดแปด นะครับ ใครที่ได้ของตอนช่วงนี้ ตามที่มาร์คบอกนะ อ่ะ ดู time frame ตรงนี้นะครับ ก็คือใครที่ได้ สามจุดเจ็ดหก โซนเนี้ยก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับ ก็ได้ของที่ราคาค่อนข้างถูกเนาะสำหรับตัว ซี เอช จี ซี เอช จี เนี่ยมองยาวๆเลยนะครับสำหรับตัวหุ้นโรงพยาบาลจริงๆ มองยาวได้เกือบทุกตัว ตัวถัดมาครับ อ่า ตัว EKH EKH เป็นเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่แบบย่อลงมาได้ดีอ่ะแล้วก็กลับขึ้นไปยืนนะ แนวต้านเก่าเขา ใครที่ได้ แปดจุดหนึ่งห้า ก็ยินดีด้วยนะ คุณได้ของที่แบบค่อนข้างราคาโอเคเลย ทีนี้รอดูนะครับสำหรับตัว EKH นะ ก็คือโรงพยาบาลเอกชัย ตัวนี้ถือว่างบประมาณของ EKH เนี่ยค่อนข้างดีนะ สัญญาณการกลับตัวเนี่ยถือว่าชัดชัด น่าจะชัดที่สุดแล้วในโรงพยาบาลทั้งหมด ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าถึง แปดจุดหก ก็คือต้อง take profit ออกไปก่อนนะนี่มาร์คเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะ มาร์คสนใจแล้วนะครับ อ่า ตัวสุดท้ายของเมื่อวานครับ ก็คือตัว เอส วี โอ เอ ตัวนี้ตอนเช้าเลือกยืน เปิดขึ้นไปนะครับ ก็รอดูอยู่ว่าจะหลุดประมาณ สองจุดเก้า ไหม อันนี้ไม่ยืน ไม่ยืนตัวนี้มาร์คยังไม่เล่นนะครับ เพราะว่าทรงไม่ค่อยดี แต่ว่าแนวรับชัดเจนนะ มายืนตรงทรงเนี้ย ก็สำหรับ เอส วี โอ เอ ยังยังมีพื้นที่ให้ให้ได้เล่นกันนะ ก็แนวรับ สองจุดแปดศูนย์ นี่แหละครับ เป็นแนวรับของเขา ถ้าหลุด สองจุดห้าหก ก็แนะนำให้คัดออกไปก่อนนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นสีแดง อ่า ถือว่ารุ่งหลายตัวเลยนะ มาดูหุ้นวันนี้ที่ติดสแกนมาบ้างนะครับ อ่า ABM บอกไปแล้วนะ รอเขาย่อลงมาก่อนนะ ไซเมดนะครับ เซนเมดก็ใครที่ได้ของก็รอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ AF ไม่ใช่ Academy Fantasia นะครับพาม <laughs> ก็สำหรับตัว AF นะครับ ก็ ทรงตอนนี้ถือว่า ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจต้องพูดอย่างนี้มันมีการมันมีการเลือกเลือกทรงของมันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ ถ้าเป็นทรงแบบนี้นะครับก็ คล้ายๆว่าเป็นตัวอ่า pricing เนาะกับตัวและ ยืนทีเนี้ยแนวต้าน หนึ่งจุดสี่เจ็ด เนี่ยคิดว่าน่าจะถึงไม่ยากนะครับใครที่ได้ของในโซน หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับก็ยินดีด้วยนะ ก็เป็นแนวรับที่เขาทำไว้เนาะก่อนหน้านี้ที่มาร์คตั้งไว้นานนานมากแล้วแหละเพราะว่ามันน่าจะติดสแกนมาตั้งแต่เดือนตุลาแล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันสำหรับตัวนี้ก็สวยครับรอย่อนิดนึง แล้วก็ลองเล่นดูอีกทีหนึ่งครับ ตัว BBIK บอกไปแล้วนะครับรอเขาย่อลงมาก่อนเนาะค่อยมาเล่นกันสำหรับตัวนี้ CMO CMO เนี่ยอ่ะถ้าจะเห็นมาร์คตีกราฟไว้เนี่ยน่าจะติดสแกนมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ทะลุแนวต้านขึ้นไปนะ ถ้าแบบนี้มาร์คก็จะไม่เล่นนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะหลายคนถามว่าทำไมถึงไม่เล่นหุ้นแบบนี้ นะครับก็ถ้าติดตามมาสักพักหนึ่งจะจะเข้าใจครับว่า เหตุผลที่ไม่เลือกเล่นหุ้นที่แบบ จุดพลุไปแต่ volume หายเนี่ยถ้าจุดพลุแบบนี้ volume มีน่าเล่นจุดพลุแบบนี้ volume ไม่มีแบบนี้ไม่เล่นนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันเหมือนล่อเหมือนแสงไฟที่ล่อครับอันนี้มาพูดใน ในวิธีการแนะนำแบบ เพื่อนแนะนำเพื่อนนะเพราะว่า ถ้าเพื่อนมาถามมามาก็จะบอกว่ามาไม่เล่นนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะแต่ถ้าคนที่สนใจแล้วอยากจะแบบลองดูแล้วกันนะก็แนวรับ สามจุดเจ็ดศูนย์ ครับ stop loss ก็มาให้ไปที่แท่งใหญ่ๆนี้เลยเนาะ สามจุดสามสี่ ส่วนแนวต้าน เดี๋ยวขอไปดู time frame มันก่อน อ่ะ แนวต้าน สามจุดเจ็ดหก ครับเป็นแนวต้านเก่าที่เขาทำไว้ถ้าผ่านได้นี่คือ all time high ก็ทีเนี้ยค่อยน่าสนใจนะถ้าหลุด สามจุดเจ็ดหก ขึ้นไปทีเนี้ยมาวางแผนกันเลย น่าเล่นแน่นอนนะครับสำหรับหุ้นที่ all time high เนาะ โอ้โห อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปยืนแบบ โหดมากเลยอะตัวเนี้ย อ่ะให้เป็นสีส้มรอแล้วกันนะครับ OTO ตัวนี้นะครับก็ ช่วงบ่ายๆมีข่าวนะอ่ะเดี๋ยวมาจะให้ดูด้วย ประกาศออกมานะครับสำหรับตัว OTO นะ อ่านี่เป็นการบันทึกการลงทุนนะครับเกี่ยวกับ แล้วก็เตรียมออก หุ้นสามัญนะครับก็คือตัว OTO Warrant เนาะ ทีนี้เราค่อยไปดูนะตัว อ่ะ พูด แบบอันนั้นเร็วๆแล้วกันนะสำหรับตัวนี้นะครับ ว่า อ่า OTO เนี่ย ตัวที่เขาออกมาเนี่ยเขาออกเกี่ยวกับอะไรออกมาเนาะก็คือมันมันมีการเหมือนกับอ่าแจ้งให้ทราบอะครับว่าเขาได้มีการบันทึกข้อตกลงเกี่ยวกับการทำพวก อ่ ยังไงอะ เอ ไอ พวกบล็อกเชนนะเขาจะลงทุนแล้วนะ ลงทุนเกี่ยวกับพวก เอ ไอ แล้วก็บล็อกเชนนะครับ ดังนั้น การที่เขาเพิ่มลงทุนแบบนี้มันก็อาจจะเห็นว่างบของเขาอาจจะออกมาไม่ค่อยดี เพราะว่าเขาเอาเงินไปลงทุนนะ แต่ว่าในการลงทุนมันก็เป็นลงทุนในธุรกิจ ที่เขามองว่ามันสามารถเติบโตได้ ดังนั้นวิธีการแบบนี้ มันก็จะส่งผลให้กับตัวหุ้น นะครับ ว่าหุ้นมันก็จะดึงดูด นักลงทุนหลายๆคนที่เขาอยากลงทุนแบบ เหมือน วี ไอ เอ่ยหรือว่า ดี ซี เอ เอ่ยเนี่ยเข้ามาเล่นนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ในมุมมองม้าม้ามองว่าตอนนี้ถือว่า ทรงน่าสนใจนะ สำหรับตัว OTO นะครับ อ่ะทีนี้ตัว OTO ถามว่าเล่นท่าไหนได้บ้างนะสำหรับตัวนี้ ก็ OTO นะครับในมุมมองมาร์กนะมาร์กมองว่าแนวรับน่าจะ สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยเป็นแนวรับที่ ค่อนข้างที่จะ safe ในก้อนนี้นะครับ แต่ถ้าหลุดหลุด เหมือนรอบเดิมอ่ะ ถ้าตีตีรวมอ่ะอยากตีเหมาเป็นแท่งเนี้ยทั้งแท่งเลยเป็นแท่งใหญ่ นะครับเป็นการสะสมกำลังเนาะ ก็ เก้าจุดหก เป็น stop loss นะครับส่วนแนวต้านก็อ่าน สิบสามจุดหก นะครับเป็นแนวต้านของเขาก็ลองดูได้นะครับตัวนี้ ตัวถัดมา HANA อ่า HANA ก็ ใครที่ได้ของในแนวรับก็เก้าสิบนะครับเก้าสิบบาท เก้าสิบจุดสองห้า ตรงนี้ก็เป็นแนวรับของเขาเนาะก็ใครที่ได้ไปก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับวันนี้ HANA ก็เลือกขึ้นมายืนนะ ทรงแบบนี้ดี แต่ไม่แปลกไม่ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็ ทำทรงมาค่อนข้างที่จะสักพักหนึ่งแล้ว แนวต้านมายังให้ที่เดิมนะเก้าสิบห้า เก้าสิบเก้าจุดห้า นะแนวต้านของเขานะครับ stop loss อยู่ที่ แปดสิบหกจุดเจ็ดห้า นะ HANA ก็ลองดูได้ครับ น่าจะเป็น sideway สักพักหนึ่งเนาะ PHOL PHOL เนี่ย อู้ย่อมาได้ แจ่มแมวมากดูสัญญาณสิอ่ะ โอเคพรุ่งนี้เฝ้าเลย <laughs> ตัวนี้ นะครับ PHOL นะครับพรุ่งนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ ต้องมีติดบ้านหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ว่า น่าจะต้องเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจอ่ะ เหตุผลที่น่าสนใจนะหนึ่งคือ stop loss เขาจะมีสองจุดนะครับก็คือจุดแรกเนี่ยจะเป็น สี่จุดหนึ่งหก จุดที่สองจะเป็น สามจุดแปดหก เนาะแต่ว่าแนวรับเขาอยู่ที่ สี่จุดสองหก นะเป็นแนวรับของเขาส่วนแนวต้าน สี่จุดแปดแปด ครับตรงนี้ถ้าถึงก็ take profit ไปก่อนนะครับเพราะว่าเวลาลงเห็นไหมว่ารูดเลยแต่เวลาขึ้นเนี่ยขึ้นแบบเด้งปุ๊บปั๊บ นะครับถือว่าน่าสนใจเลย สำหรับตัวผลนะพรุ่งนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ top pick นะครับ EKH บอกไปแล้วเนาะ ก็ น่าสนใจ WinMed บอกไปแล้วเช่นกันนะครับก็ลองดู ถามว่าพรุ่งนี้หุ้นตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ถ้าจากตัวที่ติดสแกนมานะครับ แบบถ้าอยากจะเฝ้าจริงๆนะก็จะมีตัว OTO นะครับตัวพล EKH แล้วก็ WinMed สำหรับตัวนี้ที่ที่มาจะเฝ้านะจะมีแค่สี่ตัวนะครับสำหรับพรุ่งนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันประจำวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้หุ้นการบ้านไปทำการบ้านกันต่อนะในวันพรุ่งนี้ ได้แต่หวังได้แต่หวังนะครับว่าวันพรุ่งนี้ตลาดเซ็ตน่าจะมีการ rebound ขึ้นมานิดนึงเนาะแต่เชื่อว่าไม่ไม่เยอะแน่นอนเพราะว่าหนึ่งคือนายกครับประกาศบอกว่า ถ้ามีผู้ติดเชื้อโอไมครอนขึ้นมาสักคนหนึ่งนะครับเขาจะทำการล็อกดาวน์แล้วก็ปิดประเทศทันทีดังนั้น เศรษฐกิจมันแย่อยู่แล้วถูกไหมครับ การที่จะปิดประเทศแบบนี้เข้าไปอีกมันทำให้ เศรษฐพวกธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่เขาก็ได้รับผลกระทบขึ้นมาทั้งนั้น สิ่งที่มันสะท้อนออกมานะครับมันน่าจะสะท้อนออกมาจากงบการเงิน quarter สี่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวา นะครับแต่ว่า งบการเงินน่ะมันจะบ่งบอกถึง มูลค่าทางการตลาดไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือว่าในอนาคตนะแต่ถ้าเราดูในปัจจุบันน่ะเราต้องเอาพวกข่าวมาประกอบด้วย นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark ทรี Channel ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ